สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง ViVi Channel นะคะ ในวันนี้ ViVi ก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Reborn Rich เกิดใหม่อีกครั้ง ในตระกูลที่ฆ่าผมในตอนที่ 6 ให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปรับฟังกันนะคะ ก็ขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมค่ะ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ViVi ทำสปอยต่อไปออกมาเรื่อยๆนะคะ แม้ว่าจะโดนแบนโดนลบใดๆแต่ถ้าเพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็คอยเข้ามาดู ViVi ก็จะพยายามทำซีรีส์เรื่องนี้ต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตามด้วยนะคะ เวลา ViVi อัปเดตตอนใหม่จะได้แจ้งเตือนไปที่เพื่อนๆทุกคนค่ะ แล้วแนะนำกันมาหลายวันแล้วนะคะสำหรับที่ตั้งมือถือโคโค่นี้ พร้อมส่งจากในประเทศไทยเลยนะคะ เพียงแค่100 กว่าบาท เพื่อนๆจะได้นอนดูหรือว่านั่งดูสปอยของ ViVi หรือว่าคลิป YouTube อื่นๆ แบบที่ไม่ต้องถือให้เมื่อยมือค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมลุยกันแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังสปอยกันเลยค่ะ Reborn Rich เกิดใหม่อีกครั้งในตระกูลที่ฆ่าผม ตอนที่ 6 พระเอกน้ำตาซึม เจ้าของตึกที่พระเอกซื้อจำเขาได้ พระเอกจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น คราวนี้ก็หัวใจวายอีกหรอ ลุงเจ้าของตึกตอบว่าได้ยินว่าแม่ฮยอนอูฆ่าตัวตายนะไม่รู้เกิดอะไรขึ้น แม่ลูกสองถึงได้ทำแบบนั้น พระเอกรีบออกจากที่จัดงานทันทีและตรงไปที่บ้านเพราะแม่ที่เลี้ยงเขามาไม่มีทางทำแบบนั้น พระเอกเปิดประตูเข้าไปไม่ได้ก็เลยใช้ป้ายทุ่มประตูจนกระจกแตกและเข้ามาด้านในเพื่อสืบหาค่ะ ว่าทำไมแม่ของเขาถึงได้ทำแบบนั้น แต่การกลับมาดูข้าวของที่บ้านก็ทำให้พระเอกนึกถึงเรื่องเก่าในตอนที่เขายังเป็นยุนฮยอนอู กลับมาจากโรงเรียนคุยเล่นกับแม่ ในตอนนั้นเขาอยู่ม.ปลายค่ะ ช่วยแม่ทำกับข้าวลาคุยเรื่องที่วันนี้คุยกับครูประจำชั้นมา เขาถามว่าจะเรียนต่อมหาลัยไหม ผมดันเผลอโพล่งไปว่าจะเรียน แต่พระเอกก็รู้สถานการณ์ดีค่ะ แม่แค่ถามว่าจะไม่เรียนหรือยังไงล่ะ ในตอนนั้นพระเอกที่ยังเป็นแค่นักเรียน รู้ดีว่าบริษัทพ่อกำลังลำบาก แม่ก็จะขายร้าน เพราะงั้นผมจะเรียนมหาลัยทำงานหาเงินให้ได้เยอะๆ เราก็จะใช้หนี้ให้แม่ด้วยนะ แม่ก็ร้องไห้ค่ะ หาเงินให้ได้เยอะๆนะ จะได้ไม่รู้สึกผิดกับลูกตัวเอง พระเอกเอาเสื้อของแม่มากอดไว้ลาร้องไห้คิดถึงแม่อยู่เพียงลำพังสำหรับพระเอกแล้ว มันเหมือนกับว่าเขาได้สูญเสียแม่ไปถึง2รอบ แม้ว่าในครั้งนี้พยายามจะช่วยทว่าก็ไม่สำเร็จค่ะ พระเอกขนของบางส่วนจากที่บ้าน และเห็นข่าวที่แม่น่าจะตัดมาจากหนังสือพิมพ์ เกี่ยวกับซุนยางชีววิทยาศาสตร์ และสมุดบัญชีหุ้น พระเอกมีเบาะแสแค่สิ่งนี้เท่านั้นค่ะ เขาก็เลยมาค้นหาคำตอบที่ห้องสมุด บ้านเรามีปัญญาลงทุนที่ไหนกัน เราแม่ก็ไม่ใช่คนที่โลภอยากได้เงินขนาดนั้น จนถึงขั้นยอมเป็นหนี้หุ้นที่แม่ทุ่มเงินทั้งหมดซื้อก็คือซุนยางชีววิทยาศาสตร์ที่สุดท้ายแล้วก็ปิดกิจการไป และพระเอกก็เจอนางเอกที่ห้องสมุดค่ะ แต่เขาเดินผ่านเธอไป นางเอกเลยตะโกนเรียกแล้วโวยวายว่าถ้าวันนั้นจะเทฉันโทรบอกกันหน่อยไม่ได้หรอ รู้ไหมว่าฉันเป็นห่วงนายแค่ไหน นายมีเรื่องอะไรหรือเปล่า ฉันเป็นคนรอนายที่ร้านกาแฟทุกวันเองเราก็พลาดสารภาพรักกับนาย แต่ไม่ได้แปลว่านายจะดูถูกฉันได้นะ นางเอกร้องไห้เราก็เดินออกไปค่ะ แต่ว่าฝนตกหนักมากเลย เธอไม่มีร่มซะด้วย พระเอกเดินตามมากางร่มให้ เรื่องวันนั้นฉันขอโทษนะ ฉันผิดเอง ขอเอาร่มยัดใส่มือนางเอก ฉันไม่ได้ดูถูกเธอนะ แต่ฉันแค่ไม่คู่ควรกับเธอ แล้วเขาก็วิ่งตากฝนออกไป พระเอกมาสืบหาเรื่องซุนยังชีววิทยาศาสตร์กับตาลุงโดนัทและเรเชลค่ะ สรุปได้ว่าก่อนหน้านี้มีการประโคมข่าวว่าซุนยังชีววิทยาศาสตร์จะยิ่งใหญ่และทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำตอนแรกที่ราคาหุ้นตกก็เลยพุ่งขึ้นมาผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือว่าคนธรรมดาทั่วไปนี่แหละค่ะพอเห็นว่ามีข่าวดีก็ซื้อหุ้นเพิ่มอีกแต่ทว่าเรื่องนี้ก็มีเบื้องหลังค่ะเพราะว่ามีบริษัทที่ชื่อว่าเนนูซื้อขายหุ้นซุนยังชีววิทยาศาสตร์ในช่วงสั้นๆและทำกำไรได้มหาศาลซึ่งคุณโอเซฮยอนให้เพื่อนที่นิวยอร์กสืบมาได้ความว่าคนในเนนูสเป็นผู้บริหารด้านการเงินของซุนยังมาก่อนทั้งนั้นแปลง่ายๆเลยค่ะก็คือว่าเนนูสเนี่ยคือกองทุนสินบนของซุนยังกรุ๊ปนั่นเองแล้วพวกนั้นก็เอาเงินที่ได้จากการขายหุ้นเนี่ยค่ะไปซื้อหุ้นซุนยังคอร์ปอเรชั่นที่เป็นบริษัทแม่อีกทีก็คือเหมือนกับว่าเนนูสเนี่ยเขาเก็งกำไรหุ้นใช่ไหมคะแล้วเขาก็เป็นคนของซุนยังเพราะฉะนั้นก็รู้อยู่แล้วว่าซุนยังจะทำอะไรบ้างก็เลยขายออกทั้งหมดก่อนที่จะมีข่าวร้ายพอได้เงินมาซึ่งเงินนั้นเนี่ยก็คือกำไรที่ได้มาจากเงินของคนอื่นซึ่งก็คือประชาชนทั่วไปที่ซื้อตอนมันแพงทางด้านหัวหน้าอีก็มารายงานค่ะแม้เป็นไปอย่างที่ตาลุงโดนัทกับพระเอกคุยกันไว้เป๊ะเนนูเพิ่งจะซื้อหุ้นซุนยังคอร์ปอเรชั่นมา 4.9% ค่ะเพราะฉะนั้นการบริหารก็จะยังอยู่ในมือซุนยังแถมเงินที่ได้จากการขายกิจการซุนยังชีววิทยาศาสตร์ก็ยังสูงถึง 90,000 ล้านวอนอีกด้วยและพระเอกก็ได้คำตอบค่ะว่าสิ่งที่ซุนยังทำนั้นคือการเลี่ยงภาษีมรดกที่จะต้องจ่ายในการสืบทอดกิจการค่ะพระเอกบุกมาหาคุณปู่แกก็ยัง happy นะคะหัวเราะใหญ่เลยโดจุนมาได้ยังไงเนี่ยและพระเอกก็ถามคุณปู่เรื่องซุนยังชีววิทยาศาสตร์ทำเหมือนอยากได้ความรู้ซึ่งคุณปู่ก็ตอบค่ะว่าที่ทำแบบนั้นเพราะว่าประธานาธิบดีคิดอยากจะโค่นซุนยังแม้พระเอกจะออกตัวว่าแต่ประชาชนต้องเดือดร้อนเพราะแค่เชื่อใจซุนยังแต่คุณปู่กลับพูดว่าเราแกจะสนใจทำไมยังไงแกก็ไม่ใช่ประชาชนทั่วไปอยู่แล้วเป็นหลานของประธานจินยังซอนแห่งซุนยังกรุ๊ปนะแล้วคุณปู่ก็แอบแซวนะคะไหนว่าไม่สนใจกิจการบริษัทไงเปลี่ยนใจแล้วหรออยากให้ปู่ส่งต่อซุนยังให้ไหมล่ะพระเอกปฏิเสธค่ะผมไม่เคยสนใจจะรับช่วงต่อหรอกครับเมื่อออกมาจากตึกซุนยังพระเอกก็เจอกับผู้ประท้วงหรือว่าประชาชนทั่วไปนี่แหละค่ะที่ขาดทุนและเดือดร้อนจากการขายซุนยังชีววิทยาศาสตร์และนั่นทำให้พระเอกเห็นภาพว่าแม่ของเขาก็คงจะเคยมาอยู่ตรงนี้เช่นกันเดินกลับบ้านด้วยความท้อแท้และสิ้นหวังและยิ่งเห็นข่าวการขายบริษัทก็ได้แต่มองสภาพตัวเองกระทั่งเสื้อที่ใส่ยังขาดเป็นรูถูกความรู้สึกสิ้นหวังกัดกินจิตใจจนในที่สุดก็ตัดสินใจกระโดดไปขวางหน้ารถเมล์คันใหญ่ที่แล่นผ่านเพื่อจบชีวิตที่เธอคิดว่าไม่มีค่าแล้วนี้ซะและสิ่งนี้เองค่ะที่คงจะยิ่งทำให้พระเอกมีความแค้นต่อตระกูลซุนยังมากขึ้นไปอีกจินซองจุนเข้ามารับตำแหน่งวันแรกในซุนยังการก่อสร้างทักทายพนักงานแบบอวดดีเล็กน้อยคือบังเอิญว่าผมได้เกิดมาเป็นหลานคุณปู่ก็เลยได้เป็นกรรมการผู้จัดการทันทีแต่ผมก็จะไม่ได้มองข้ามอภิสิทธิ์นี้หรอกนะครับยังไงก็จะทำงานด้วยความรับผิดชอบเต็มที่ขอบคุณทุกคนที่มาต้อนรับอย่างอบอุ่น ลูกน้องของพี่รองคาบข่าวไปบอกฮีเรื่องนี้ค่ะเขาก็อารมณ์ดีมากคุณพ่อให้หลานชายคนโตไปนั่งตบยุงอยู่ที่นั่นเนี่ยนะสงสัยจะหงุดหงิดพ่อมันก็เลยไปลงกับลูกและพี่รองคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ผมก็ยังมีหวังเรื่องการสืบทอดกิจการสินะทางด้านน้องสามก็คุยถึงเรื่องการซื้อหุ้นซุนยังคอร์ปอเรชั่นเธอมองว่ามันสำคัญที่ว่าคุณปู่จะยกให้ใครเท่าไหร่สามีก็นวดเท้าเอาใจไม่ห่างและแปลกใจเช่นกันค่ะว่าทำไมคุณปู่ถึงได้ส่งซอนจูนไปที่ซุนยังการก่อสร้างและในการกินข้าวรวมญาติวันนั้นคุณปู่ก็บอกทุกคนค่ะว่าฉันไม่ได้ส่งไปจ้าเจ้าซองจุนมันอาสาไปเองพี่น้องทุกคนต่างก็แปลกใจและถามเหตุผลซองจุนตอบว่าซุนยังอิเล็กทรอนิกส์ก็มีคนเก่งเยอะอยู่แล้วแล้วผมก็สงสัยว่าทำไมที่ซุนยังการก่อสร้างถึงสูญเสียมูลค่าเดิมไปและอยากจะทำให้กลับมายิ่งใหญ่ไม่งั้นที่คุณปู่เคยไปทำงานฝ่าพายุทรายที่ซาอุเพื่อหาเงินดอลลาร์มาก็สูญเปล่าโอ้โหปังไม่ไหวตอบได้แบบมีจิตอาสามงต้องลงแล้วค่ะสะใภ้สองก็พูดกับสะใภ้หนึ่งค่ะแหมคุณพี่ซองจุนนี้พูดจาดีจังเลยนะคะน่าจะไปลงเล่นการเมืองแทนการทำธุรกิจนะเท่านั้นละค่ะคุณปู่ก็โยนช้อนลงโต๊ะกินข้าวแล้วโมโหมากที่พูดถึงเรื่องการเมืองเพราะคุณปู่เกลียดนักการเมืองที่ทำให้ซุนยังเดือดร้อนขนาดนี้เลยผ่านไปลงถึงลูกเขยที่จะลงสมัครนายกเทศมนตรีแล้วตะโกนออกมาว่าเป็นลูกเขยฉันยังดีไม่พออีกหรอน้องสามเมียก็ปกป้องค่ะอัยการชเวก็โดนดูถูกแค่ในบ้านนี้ละค่ะอยู่ข้างนอกเขาเป็นอัยการผู้เที่ยงธรรมกวาดล้างการทุจริตเพื่อช่วยคุณพ่อไงและคุณปู่ก็ยืนยันอย่างหนักแน่นค่ะว่าจะไม่ให้ลงสมัครเด็ดขาดถ้าจะลงสมัครก็ออกจากการเป็นลูกเขยไปเลยแล้วก็ลุกออกจากโต๊ะน้องสามก็ทวงถามสัญญาจากพี่ใหญ่ค่ะไหนว่าจะหนุนหลังชเวแต่พี่ใหญ่ก็ไม่กล้าขัดใจคุณปู่หรอกค่ะแล้วจากนั้นก็โดนพี่รองดูถูกอีกดูไม่ออกเลยนะว่าโตมาแบบจนๆปกติคนพวกนี้จะหัวไวนะน้องสามปรี๊ดแตกมากที่มาดูถูกผัวเธอกันแบบนี้ฉันจะทำให้ดูเองค่ะว่าเส้นทางการเมืองของเขาจะรุ่งโรจน์ได้แค่ไหนแต่คุณพี่ชายพระเอกก็จับไม่ไหวเปิดแผ่นเสียงเต้นคนเดียวด้วยทรงผมสุดเฟี้ยวสองจุนที่นั่งตรงนั้นก็ไม่เข้าใจว่าน้าเขยจะอยากลงเล่นการเมืองไปเพื่อมีเงินก็มีอำนาจอยู่แล้วไม่ใช่หรอพระเอกตอบให้จ้ะสุดท้ายสิ่งที่ขับเคลื่อนเงินได้อีกทีก็คืออำนาจไงคุณปู่ถึงได้เกลียดการเมืองแบบนี้นะแล้วคุณพี่ชายก็บ่นค่ะว่าทำไมแผ่นเสียงมันถึงอันเท่าฝาบ้านเมื่อไหร่จะพัฒนาให้มันเล็กๆเอาเท่าลูกแอปเปิลนี้อ่ะพระเอกมองพี่ชายแบบทึ่งไม่น่าเชื่อเลยพี่จะเอาไหมล่ะเดี๋ยวผมลงทุนให้แต่พี่เขาไม่เอาด้วยหรอกค่ะฉันมัน artist จ้ะซองจุนก็คาใจนายมีพรสวรรค์ด้านการลงทุนนี่แต่ทำไมถึงเรียนกฎหมายล่ะทั้งที่ก็ดูสนใจธุรกิจพระเอกยิ้มอ่อนอย่างน้อยผมก็ไม่สนใจกิจการซุนยังกรุ๊ปก็แล้วกันตอนนั้นคุณพ่อพระเอกเดินมาพอดีค่ะและได้ยินลูกชายพูดว่าถ้าคุณปู่อยากให้ผมทำงานที่บริษัทก็คงเรียกไปแล้วผมเป็นหลานคุณปู่ก็จริงแต่ก่อนหน้านั้นผมคือลูกชายคุณพ่อการประกวดที่ล็อกมงเอาไว้แล้วน่ะผมไม่เอาด้วยหรอกทำเอาพ่อรู้สึกผิดเลยค่ะตอนนั้นพี่ชายก็เรียกพ่อพอดีพ่อเลยชวนกลับบ้านแต่ก่อนจะกลับซองจุนก็ชมน้องค่ะว่าโดจุนเนี่ยฉลาดมากจริงๆเรามาสนิทกันไว้นะระหว่างทางขับรถกลับบ้านคุณพ่อก็น่าเคร่งเครียดจนเมียทักเลยค่ะคุณไม่ได้โดนดุสักหน่อยเขาก็ยอมรับค่ะว่ามันไม่แฟร์รู้ทั้งรู้ว่าลูกชายอยากทำอะไรแต่เขาดันเกิดมาเป็นลูกผมผมเลยจำใจต้องบอกเขา ว่าอย่าทำอะไรขัดใจคุณปู่ทางพระเอกกับพ่อรู้สึกผิดกันทั้งคู่แต่ฮยองจุนพี่ชายร้องไห้ซะงั้นพี่เขามาให้อีกแล้วค่ะคุณพ่อรู้แล้วหรอผมขอโทษนะผมออดิชั่นที่ซอชนมิวสิกผ่านแล้วพรสวรรค์ผมนี่มันปิดกันไม่มิดจริงๆเลยอะจะเดบิวต์เป็นนักร้องช่วงหน้าร้อนนี้แล้วครับพระเอกปิดปากกั้นขำไม่ไหวตัวตึงแห่งตระกูลซุนยังกรุ๊ปที่แท้จริงอยู่ตรงนี้ค่ะคุณปู่พาซองจุนมายังเกาะนันจีหรือว่าที่ที่เคยฝังกลบขยะไว้ข้างใต้นี้อุดจมูกก่อนนะคุณหนูทนไม่ไหวคุณปู่ชี้ให้ดูค่ะว่าตรงนี้จะเป็นที่ที่เราจะสร้างโซลทาวน์ใหม่สนามกีฬาโซลเวิลด์คัพก็ด้วยนะเมื่อการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีจบลงก็จะเริ่มเลือกบริษัทและก่อสร้างซึ่งคุณปู่ก็มอบหมายให้ซองจุนรับโครงการนี้ไปแกสร้างเมืองใหม่ให้ดูหน่อยนะหลานชายคนโตของฉันโอเซฮยอนชวนให้พระเอกไปลงทุนธุรกิจเล็กๆบ้างแต่เขาไม่เอาด้วยค่ะเล็กๆไม่เย่ๆทำเท่านั้นในตอนนั้นก็มีข่าวเกี่ยวกับบริษัทออนไลน์หลายแห่งที่กำลังเผชิญวิกฤตแต่ลุงโดนัทเอากาแฟมาให้ค่ะอย่ามาตะล่อมพระเอกซะเฮียเราแกก็พูดไปเรื่อยนะคะธุรกิจใหม่ต้องการที่ดินใหม่เสมอแล้วเงินก็จะไหลไปรวมกันที่นั่นพวกที่ดินที่เมื่อก่อนเคยถูกแต่ว่าตอนนี้แพงหูฉี่เพราะมีทางหลวงผ่านไงล่ะโอ้แล้วพระเอกก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาเลยค่ะใช่เลยเขานึกย้อนไปในสมัยปี 2000 กว่าๆธุรกิจที่ปังในตอนนั้นก็คือดิจิทัลและสื่อที่ย่านซังอัมค่ะในตอนนั้นธุรกิจที่ทำเงินให้ซุนยังได้หลังจากผ่านเรื่อง IMF ก็คือการพัฒนาโซลทาวน์ใหม่นี้ล่ะค่ะเป้าหมายใหม่ของเราแล้วเขาก็เข้าไปกอดลุงโดนัทค่ะพระเอกกางแผนที่ออกมาผมจะสร้างศูนย์กลางธุรกิจบันเทิงที่มีโครงสร้างพื้นฐานด้านไอทีลุงโดนัทงงแล้วประเทศที่คนไม่พูดอังกฤษเราก็มีประชาชนนิดเดียวนะแต่พระเอกยืนยันค่ะว่ายุคที่ทั้งโลกจะมาติ่งเพลงและซีรีส์เกาหลีจะมาถึงในสักวันแบล็คพิงจะต้อง in your area แน่นอนแม้จะไม่เห็นด้วยเท่าไหร่แต่ก็เชื่อใจพระเอกค่ะแต่ว่าพ่อหนุ่มจ๊ะเราไม่มีบริษัทก่อสร้างนะพ่อหนุ่มจะขุดดินเองหรออ้าวไม่มีก็ซื้อสิคะมันจะไปยากอะไรสั่งให้เรเชลหามาให้เราค่ะตัวเลือกที่เข้าตาก็คือจาอาการก่อสร้างค่ะเพราะว่าไม่มีบริษัทในเครือให้วุ่นวายแถมเจ้าของก็ยังมีปัญหาติดตัวซึ่งก็คือยักยอกทรัพย์ฉ้อโกงหรือว่ามากกว่านั้นอีกค่ะซองจุนมาพบคุณพ่อเนื่องจากโดนเรียกมาด่าค่ะที่จู่ๆก็ทำงานในซุนยังการก่อสร้างซะงั้นซองจุนรู้ดีค่ะว่าตอนนี้คือช่วงเวลาที่จะต้องกว้านซื้อหุ้นซุนยังคอร์ปอเรชั่นเพราะก่อนที่การสืบทอดกิจการจะเสร็จคุณปู่อาจจะคิดไปแล้วก็ได้และเงินงบประมาณของโซลทาวน์ใหม่นั้นสูงถึง5ล้านล้านวอนเท่ากับว่าเงินที่เราจะยักยอกในกองทุนโคลนก็จะสูงตามไปอีกพี่ใหญ่ก็เริ่มจะเข้าใจลูกชายแล้วล่ะค่ะว่าทำไมถึงได้สลันไปอยู่ซุนยังก่อสร้างซอนจุนเข้ามาที่ออฟฟิศมองภาพวาดเมืองซาวโทใหม่ในฝันนั้นที่มันกำลังจะกลายมาเป็นของเขาก่อนที่จะโทรไปหาฮยอนมินเพื่อนัดเจอเธอทั้งสองคนนัดกันบนเรือที่อินชอนค่ะแม้มาทรงแบบ bad เลยนะคะรินเล่าให้สาวแอบคุยอวดว่ามีดาราสาวมาที่นี่หลายคนเลยนะซีฮยอนมินจะสูบบุหรี่ก็ไม่ได้ดูดซักทีแล้วแก้วนี้ล่ะมีคนใช้หรือยังคะแล้วซองจุนก็ส่งกุญแจเรือลำนี้ให้ฮยอนมินสายเปย์แต่เธอกลับหัวเราะลั่นก่อนจะออกไปด้านนอกรวยขนาดทายาทลำดับที่3ของซุนยังกรุ๊ปแต่อีกแค่ยกเรือให้กระจอกมากนะคะคิดว่าฉันจะไปใจอ่อนอะไรและเธอคิดว่า ที่คุณอยากจะแต่งงานกับฉันเป็นเพราะคุณปู่มากกว่าไม่ใช่เพราะฉันหรอกโหทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยซองจุนยอมรับว่านั่นก็ส่วนหนึ่งแต่คุณน่ะน่าสนใจมากๆเลยนะทางคุณปู่กับซองจุนและหัวหน้าอีก็กำลังคุยกันค่ะว่าใครจะได้เสนอชื่อลงชิงตำแหน่งนายกเทศมนตรีบ้างและการที่คุณปู่จะให้เงินสนับสนุนใครสักคนพวกนั้นก็จะเชื่อฟังเพราะว่าฉันกุมจุดอ่อนเอาไว้อยู่แกลองเลือกมาสักคนสิว่าใครจะได้เป็นนายกเทศมนตรีคนต่อไปลุงเขยอัยการชเวสุดหนิมกำลังวิ่งออกกำลังกายค่ะแต่จู่ๆก็มีเพื่อนมาวิ่งด้วยโอเซฮยอนพยายามจะเข้าหาเขาโอ้นี่อัยการชเวใช่ไหมเนี่ยแม่บังเอิญจังเลยมองจากไทยยังรู้เลยนะคะว่าตั้งใจลาพูดกล่อมนายกชเวค่ะยกตัวอย่างเมืองนิวยอร์กที่ผู้ว่าการรัฐก็มาจากอัยการที่ปราบการทุจริตมาก่อนเหมือนคุณเลยที่เหมาะจะเป็นนายกเทศมนตรีคนต่อไปก่อนจะแนะนำตัวและบอกตรงๆว่าผมอยากจะสนับสนุนเงินหาเสียงให้คุณแต่ว่าน้องสามไม่รับค่ะเพราะคุณอยากได้โซเทาใหม่เหมือนกันเท่ากับว่ามันคือการประกาศสงครามกับคุณพ่อแต่ขอแค่พ่อของคุณไม่รู้เรื่องนี้ก็น่าจะพอแล้วไม่ใช่หรอผมว่าจะเก็บเป็นความลับจนวันตายเลยนะเนี่ยอุ๊ยมองสบตากันไปมา1 2 3ดิวค่ะแต่น้องสามขอเพิ่มค่าเสี่ยงนะคะเรียกเงินหาเสียงเพิ่มอีก1เท่าเป็น 20,000 ล้านวอนเจริญรอยตามคุณพ่อไม่ไหวแต่ตัวอัยการชเวเองก็ไม่มั่นใจนะคะคือพรรคเขาจะเสนอชื่อผมหรอคนที่จะเลือกเนี่ยต้องโดดเด่นในหมู่ประชาชนนะคะแต่โอเซฮยอนก็มั่นใจค่ะเพราะว่าคุณน่ะคือผู้สะท้อนจิตวิญญาณของยุคสมัยไงมันคืออะไรอะผมเนี่ยนะใช่ก็ใช่ต่อมาค่ะอัยการชเวลูกเขยก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเรื่องการที่ประธานของจาอาการก่อสร้างยักยอกเงินโดยที่อธิบดีกรมการกงสุลก็ทราบเรื่องนี้แต่จงใจปกปิดนี่คือการทุจริตและถูกนักข่าวถามค่ะว่าคุณเป็นคนจากซุนยางเคยใช้อำนาจอย่างไม่ชอบธรรมสืบสวนบริษัทอื่นหรือเปล่าบทที่โอเซยอนให้ไปก็คือที่พระเอกบรีฟมาค่ะว่าประชาชนที่ไร้อำนาจไม่ควรจะต้องทุกข์ทรมานอยู่ฝ่ายเดียวและนี่ก็คือสิ่งที่อัยการชเวเอาไปตอบนักข่าวค่ะหลังจากนั้นลูกเขยชเวก็โด่งดังขึ้นมาในหมู่ประชาชนทันทีแน่นอนว่าการให้เบาะแสเรื่องจาอาการก่อสร้างก็คือสิ่งที่พระเอกได้ปูทางไว้ให้เพื่อดันลุงเขยนั่นเองและนอกจากนั้นก็ยังทำให้เขาได้จาอาการก่อสร้างมาครองอีกด้วยเพราะประธานโดนจับยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเห็นๆเลยค่ะเรเชลเอาหุ้นที่รวบรวมมาได้ให้พระเอกตอนนี้เราก็เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่แล้วนะคะเท่ากับว่าเราก็จะมีคุณสมบัติในการร่วมประมูลโซทาวตอนนี้ลุงเขยปังไม่ไหวค่ะโดดเด่นมากจนออกข่าวคุณปู่ก็โมโหมากทางด้านซองจุนและพระเอกก็กำลังคุยกันคุณพี่เขาก็สงสัยค่ะแกว่าใครอยู่เบื้องหลังลุงเขยหรอพระเอกทำเป็นว่าไม่สนใจการเมืองแต่ซองจุนก็มั่นใจค่ะอีกไม่นานเดี๋ยวคุณปู่ก็ต้องรู้แน่ๆคุณปู่ยอมให้ลูกเขยลงสมัครไม่ได้ค่ะต้องคัดขาแล้วก็เลยโทรไปหาคนในพรรคฟ้องเรื่องที่ว่าพรุ่งนี้ฮยอนซองเดลี่จะตีข่าวเรื่องฮันโดเลกาและอาจินยานยนต์ที่ว่าอัยการชเวสืบสวนโดยมีเจตนาแอบแฝงไม่น่าจะดีแน่ลุงเขยจึงรีบมาพบกับคุณปู่พร้อมน้องสามเธอโมโหมากจะขึ้นไปคุยกับคุณปู่ให้ได้แต่พระเอกเข้าไปหาและแนะนำว่าให้ลุงเขยขึ้นไปคนเดียวดีกว่าเพราะถ้าคุณไปด้วยก็จะเป็นแค่ลูกเขยแต่ถ้าไปคนเดียวก็จะไปในฐานะผู้สมัครนายกเทศมนตรี คุณปู่โยนหนังสือหน้าลูกเขยทิ้ง พอข่าวพรุ่งนี้ออก แกก็ต้องเลิกรับบทเป็นอัยการผู้เที่ยงธรรมแล้ว ลาออกจากอัยการมาแล้วอะเนาะ เดี๋ยวเปิดสำนักงานกฎหมายให้ปลอบใจนะ ลุงเขยซ่าแบบสั่นๆค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นผมจะเปลี่ยนมาเป็นผู้ไล่ล่าบริษัทใหญ่แทน เริ่มจากซุนยังชีววิทยาศาสตร์ก่อนเลย ที่เขาขายทรัพย์สินก็เพื่อบัญชีโคลนที่จำเป็นต่อการสืบทอดกิจการอย่างผิดกฎหมายของซุนยัง คุณปู่แคร์หรออัยการเขาคงไม่เข้าข้างแกหรอก ลุงเขยเตรียมมาแล้วค่ะ ผมก็เลยจะจัดงานแถลงข่าวไงครับ มีแผนถ่ายทอดสดผ่านอินเทอร์เน็ตด้วยนะ เริ่มทันทีเมื่อผมเดินออกไปจากที่นี่ ลองซาเปรี้ยวใส่คุณปู่ ถ้าประชาชนรู้คิดว่าพวกเขาจะเข้าข้างคุณพ่อเหรอครับ โอ้โห เชิดหน้าหน่อยให้ดูมั่นใจและเหนือกว่า แต่จริงๆ มือสั่นมากเลยค่ะ คุณปู่ก็เลยต้องยอมให้ลงสมัคร แต่ว่าแกต้องสัญญาอะไรกับฉันอย่างหนึ่ง ลุงเขยลงมาหาพระเอกแบบฉี่จะราดแล้ว สถานการณ์เมื่อกี้กดดันมาก ขอกินน้ำหน่อย หลานชายพูดถูกจริงๆ ฉันทำตามที่หลานบอกทุกอย่างเลย คุณพ่อถึงอนุญาต ว่าแต่ทำไมหลานถึงมาช่วยล่ะ พระเอกก็ตอบแบบสายอวย ก็ตำแหน่งนายกเทศมนตรีเหมาะกับลุงเขยมากกว่าลูกเขยซุนยังกรุ๊ปนี่ครับ หลังจากนั้นคุณปู่ก็เลยใช้ให้หัวหน้าอีสืบมาให้ได้ค่ะ ว่าใครอยู่เบื้องหลังลุงเขย แล้วทำไมถึงต้องปั้นให้เป็นนายกเทศมนตรีด้วย ในที่สุดผลการเลือกตั้งก็ออกมาแล้วค่ะ ลุงเขยได้เป็นนายกเทศมนตรีกรุงโซล แต่โอเซฮยอนก็แอบไม่มั่นใจ ว่าลุงเขยจะให้โซลทาวน์ใหม่กับเรา เขาน่ะใจอ่อนนุ่มนิ่มที่เหงาจะตายไป จะรับมือปู่นายไหวหรอ คุณปู่โทรไปแสดงความยินดี แต่เหมือนขู่มากกว่าค่ะจำไว้นะ ไม่ว่านายจะอยู่ที่ไหน เมื่อไหร่ทำอะไร นายคือลูกเขยที่จินยังชอนภูมิใจนะ เมื่อถึงวันที่ต้องมีการประมูลโครงการพัฒนาโซลทาวน์ใหม่ ซองจุนก็มาจ้างให้คุณปู่ทราบว่าจาอาการก่อสร้าง ได้โครงการนี้ไป ลุงเขยมาหาคุณปู่ตามที่เขาเรียกค่ะ แต่ตอนนี้เป็นนายกเทศมนตรีแล้วอะเล่นตัวนะ คุยที่นี่แหละ ตรงสวนหน้าบ้าน ไม่ต้องขึ้นไปหรอกครับ พอดีผมยุ่งๆกับงานใหม่อะคุณพ่อ โอ้โห กล้าเล่นตัวใส่คุณปู่ แกก็ถามเลยค่ะ ใครหนุนหลังอยู่ถึงได้อวดดีแบบนี้ เรายกโครงการโซทาวใหม่ให้จาอาการก่อสร้าง ก็เพราะว่ามันคนนั้นสั่งมาใช่ไหมล่ะ มิราเคิลใช่ไหม ลุงเขยอึกอักคงไม่รู้สินะคะ คนที่หนุนหลังผมอยู่ คือประชาชนโซลนับหมื่น ผมแค่ทำไปตามขั้นตอนแทนที่จะเลือกข้างซุนยัง ถ้าสงสัยในการทำงานวันหลังกรุณาไปพบกันที่สำนักงานนะคะท่านประธานว้ายไม่เรียกคุณพ่อแล้วด้วยค่ะฮยอนมินได้ข่าวนี้มาเหมือนกัน สงสารซองจุนอยู่นะ และนอกจากนั้นเธอยังให้เลขาสืบเรื่องพระเอกมาด้วยค่ะ เขาอาจจะไปเรียนเมืองนอกนะคะ เห็นไปเรียนภาษาบ่อยมากเลยฮยอนมินมองปราดเดียวก็รู้แล้วค่ะ ในเมื่อออฟฟิศมิราเคิลกับสถาบันสอนภาษาอยู่ตึกเดียวกัน เพราะงั้นนี่ไม่ได้บังเอิญแน่ๆ เหมือนจะชนะแล้วนะคะ แต่ว่าจู่ๆสำนักอัยการก็เข้ามาตรวจค้นออฟฟิศมิราเคิลและยึดทรัพย์สินเพราะได้รับเบาะแสมาว่าคุณโอเซยอนติดสินบนนายกเทศมนตรีชเว และนำโอเซฮยอนไปสอบปากคำที่สำนักงานอัยการค่ะ แต่คนที่มาไม่ใช่อัยการนะสิคะ เป็นหัวหน้าอีค่ะ ก็คือสำนักอัยการได้โดนซุนยังซื้อไปแล้วจ้ะ และสิ่งที่หัวหน้าอีต้องการก็คือ คุณปู่อยากจะพบผู้ถือหุ้นใหญ่ของมิราเคิลเจ้าของบริษัทตัวจริง พระเอกเห็นออฟฟิศถูกบุกจนสภาพเละเทะแล้วน่าจะได้รับทราบข่าวนั้นละค่ะ เขาเดินทางมาถึงสถานที่ที่คุณปู่ก็นั่งรอพบเจ้าของมิราเคิลตัวจริงอยู่ โดยไม่คาดคิดเลยว่า คนที่มาปรากฏตัวตรงหน้าเขาก็คือ พระเอกหลานชายคนเล็ก ผมเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของมิราเคิลจินโดจุนครับจบตอนที่ 6 อุ๊ยมันมากเลยนะคะพลิกไปพลิกมาไม่ไหว ปู่กับหลานนี่ชิงไหวชิงพริบกันสุดๆ แต่วิวีก็ไม่คาดคิดเลยนะคะ ว่าพระเอกจะเปิดหน้าชนกับคุณปู่ไวขนาดนี้ในตอนที่ 7 เองนะคะ แต่คิดว่านี่จะเป็นสิ่งที่ทำให้ซีรีส์เพิ่มความเข้มข้นแล้วก็มันมากขึ้นแน่นอนค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากรับชม Reborn Rich แบบเต็มๆนะคะ ก็สามารถดูได้ทางแอปพลิเคชัน VIU ค่ะ โดยที่ซีรีส์จะ on air ทุกวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นในตอนที่ 7 ก็จะต้องเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ยังไงวันนี้วีวีก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนที่มารับชมสปอยในช่องวีวีมากๆเลยนะคะแล้วเจอกันค่ะ